คืองี้ จะมาบ่นเว้ย เรื่องใหญ่มาก สิวขึ้นจ้า เนี่ย เห็นปะเห็นปะวะ เรื่องใหญ่ที่สุด ทางรัฐบาลต้องมาดูแลเรื่องนี้ ดูดูดูความเสนอหน้าของนางนะอ๋อคือก็ยอมรับว่าแบบ ก็มีวันสกปรกบ้างอะแต่มึงใจง่ายไปเพราะว่านิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่ได้เลย พุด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 อารมณ์นี้คือนางจะอยู่กับเราไปอีกนานด้วยนะเนี่ย In relationship with สิวกู แล้วอีนี้ตั้งใจเสนอหน้ามากหลบหลบมุมหน่อยแม่เอ้ย มองกระจกนี่แบบพาสวัสดีจ้าฉันคือสิว ความมั่นใจไปโน่นล่ะ ก็เออ ไม่เป็นไรมั้ง คงไม่มีใครสังเกต ก็ไปเดินซื้อของ ตักแตกตักแตกตักเข้าไปดูครีม ครีมหมด ก็ไปถามพนักงานพี่ครีมตัวนี้มันแบบนู่นนี่นั่นยังไงคะ นางก็ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ อืม แต่ว่าคุณน้องนี่มีสิวนะคะ แนะนำตัวนี้นี้นี้เลยค่ะ ตาดีจังนะอีดอก อ๋อ ยังไม่เป็นไรครับ เอาเอาไว้ก่อนเนาะอันนี้ต้องแบบไปทายาไปหาหมอ อ๋อรายจ่ายชีวิตกูนี่ต้องมาเพิ่มมาต่อมไขมันกูอีก ทำไมมึงไม่ไปโผล่ที่อื่น มึงต้องไปโผล่ที่แบบที่รับสายตาคนหน่อยได้ไหม นี่อะไร แย่งซีนมาก ปังมาก final walk ไปอีก มึงช่วยแบบว่าตกรอบตกรอบมันไปก่อนได้ไหมล่ะ สิวจะขึ้นตอนไหนรู้ไหมจ๊ะ ก็ตอนที่มึงต้องไปพบปะประชาชน ตอนช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ตอนต้องถ่ายรูป เอช ดี ตอนที่คิดว่าหน้าใสมาก ตอนที่จนมาก ตอนต้องไปเจอผู้ ทุกตอนเลยเหล่านางๆก็พูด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 ขึ้นมาชวนเพื่อนชวนพ่อแม่พี่น้อง จูงมือกันนะอ๋อจะเดินหน้าสุดๆ กูถ่ายเซลฟี่นี่นึกว่าถ่ายรูปหมู่ แล้วกว่านางจะเฟดตัวไปก็อีกนาน ต้องเพิ่มเวลานอนให้นางพอใจ มือไม้นะก็อย่าไปบีบ แต่แบบมันอดใจไม่ได้ใช่ทุกครั้งที่แบบส่องกระจกก็จะเห็นนาง นางก็จะแบบ บีบฉันสิ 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 บีบฉันสิอ๋อได้เลยลูก นี่แน่ฮ่าเป็นรอยพังเดิมเย้เปลืองเงินเข้าไปอีก อย่าไปบีบปิ๊บมึงออกมาจากหน้ากูเลยนะ ออกมาจากที่ของกู ออกไปเลย คุณคือจุดอ่อน เชิญค่ะอะไม่ออกค่ะ มึงต้องออก คุยกับสิวแล้วอ่ะกู ไปแล้ว